สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์ มื้อนี้แม่บังอรกะเลิกงานแล้วเจอแสงทองยามเย็นเนาะจ้ะ สวยงามเหลือเกิน อดไม่ได้ต้องหยิบมือถือขึ้นมากดชัตเตอร์ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ คือแชร์ความสวยงามของเมืองนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นทางผ่านที่แม่บังอรถีบรถจักรยานไปทำงานทุกวันนะคะ ทำไมถึงเรียกถีบวะเนี่ย <laughs> คนอีสานกับคนภาคกลางเรียกไม่เหมือนกันเนาะ คนอีสานเรียกว่าถีบจักรยาน คนภาคกลางเรียกว่าปั่นจักรยานนะคะ ดูสิยอดเขานะ เป็นสีขาวนั่นก็คือหิมะนะคะ ที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นแหละ เป็นยังไงกันบ้าง สวยงามไหมเอ่ย นี่เมืองที่แม่บังอรอยู่นะคะเนี่ย เห็นทุกวันก็ยังไม่เบื่อเลย ชื่นชอบมาก นี่ก็เป็นที่จอดเรือของเมืองนี้นะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่เขาจะเสียค่าจอดเป็นรายปีมั้ง ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีเนาะ แต่ว่าชอบมุมนี้มากค่ะ ชอบมุมเนี้ย มันดูแบบ เป็นทะเลเนาะ คลาสสิก มีเรือเนาะ แม่บังอรก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะกำลังใจ ทุกคนเลยเนาะที่มากดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้ามีเวลาแม่บังอรก็จะตามไล่ดูคอมเมนต์แล้วก็กลับไปทุกทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนกันไปอีกนานค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมสูงสนามฟุตบอล เอ่อ เก่าของเมืองนี้นะคะ เขาใช้เป็นสนาม กีฬาเนาะ ถ้าบ้านเรา สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ต่อไปให้แม่บังอรด้วยนะคะ บายบาย happy